เพลงต่อไปมาเลย ฉันรักเพลงลูกทุ่งฮะหยุดหยุดกันสักนิด เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา ที่เสียงเพลงขับขานเบิกบานเรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรเหมือนใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อหาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องกลืนกลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงหยอกเย้า บท เพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงา ปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ ฉันรักเพลงลูกทุ่งขอบคุณครับ ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับนะฮะเป็นไง ขอบคุณครับพี่ แหมหน้าตาดีด้วย ถ่ายรูปหน่อยได้เลยได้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  อันนี้วิดีโอครับ อันนี้วิดีโอพี่
โอ้เอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องไรอันเยอะจริงๆนะคะ
อ่ะหนูถ่ายให้มามามาเอากล้องมา
เดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องไรอัน service แฟนๆก่อนเนาะอืม เมื่อเมื่อกี้แอบเห็นว่ามีแฟนคลับบางคนบอกว่าแม้สามสามร้อยหมดแล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน <laughs> ถูกใจจริงๆให้ให้หมดหน้าตักเลยเนาะให้หมดหน้าตักเลยอ่าให้หมดหน้าตัก
ไม่เป็นไรก็ว่า ไปก่อยหาใหม่
แป๊บนึงนะ
เลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ถือว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องไรอันค่ะต้องบอกว่า
สวัสดีครั บ ขอเสียงให้กับน้องไรอันอีกครั้งครับผม
ยังไม่จบยังไม่จบนะยังไม่จบต้องบอกว่าวันที่มีวันนี้อย่างที่เรียนแจ้งไปนะคะก็เกิดจากการจัดงานของสภาวัฒนธรรม
สวัสดีครับ ยังไม่จบ
ครับร่วมกับ
ตำบลหนองตะพาน
ครับผม
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานครับ
ค่ะซึ่งได้จัดงานยิ่งใหญ่ที่เรียกงานว่า
กลางทุ่งหนองตะพา
กลางทุ่งหนองตะพาน
น
ค่ะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะคณะผู้จัดงานค่ะร่วมถ่ายรูปกับน้องไรอันนะคะเป็นที่
อ่าเชิญเลยครับ
เรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับท่านสมาชิก
ระลึก ค่ะทุกท่านค่ะ ท่านนายกค่ะ
และคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลหนองตะพานนะครับ
ค่ะ
ร่วมถ่ายรูปบนเวทีกับน้องไรอันครับผม
ต้องเป็นตัวแทนตัวแทนหมู่บ้าน ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
ครับเรียนเชิญ
ถ่ายภาพร่วมกันนะคะแต่
เรียนเชิญคณะผู้บริหาร
แต่ยังไม่จบยังไม่จบแฟนๆก็ยังไม่จบนะคะ
สมาชิก คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลหนองตะพานนะครับร่วมถ่ายรูปกับน้องบนเวทีครับ
อ่าเดี๋ยวให้สัญญาณด้วยนะ
เดี๋ยว
หนึ่งสองสองสามยิ้ม แหมเขาบอกว่าคนกรุงเทพมางานนี้เนาะผู้ใหญ่คะได้จังหวะพิเศษเลยนะ
ครับ
อ่าอ่าอีกสักทีอ่ะหนึ่งสองสองสามมายกนิ้ว แต่คนกรุงเทพชินแล้วนะหนึ่งสองสองสามเนี่ยอืมเดี๋ยวขออีกสักช็อตอ่า เรียบร้อยนะคะ
หันหลังหันหลังเลย
หลังหันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวหาช่างภาพก่อน
ค่ะ ถ่ายรูปคู่กับแฟนๆนะคะเดี๋ยวจะอยู่ในเพจของกลางทุ่งหนองตะพานนะคะ อาจจะเห็นเป็นเบื้องหลังอันนี้ก็เรียกว่าเบื้องหลังของผู้จัดงานนะคะ ค่ะต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะระหว่างเราทุกคนนะคะผู้จัดงานทุกคนรวมถึงแฟนๆนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกันกับน้องไรอันซึ่งเป็นงานวันสุดท้ายนะคะที่เรียกได้ว่าเป็น วันยิ่งใหญ่ของเรานะคะที่น้องไรอันได้ให้เกียรติกับตำบลหนองตะพานนะคะกับการจัดงานกลางทุ่งหนองตะพานครั้งที่หนึ่งนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดินน้องไรอันบอกว่าว่าน้องจะถ่ายรูปกับแฟนๆ
อ่า
ใช่ครับ
ด้วยอ่า
ต้องถือวันนี้เลยเหรออ๋อโอเคมา
โอ้โหพี่ถูกใจมากไรอันคะ อันอันนี้ น้องไรอันตอนนี้ก็บรรลุนิติภาวะแล้ว
อันนี้ไม่ค่อยเล่นกีตาร์เลยนะเหงา
เมื่อกี้พี่ถูกใจมากเลยนะสามร้อยนี่เต็มเต็มพิกัดเลยนะ
เป็นพี่ไก่ครับ
เขาเถียงกันอยู่สอง
เขาเถียงกันอยู่แม้หมดสามร้อยแล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน
ว่าอ่ะเดี๋ยวไปดับดับจางเอาไหม
พวกเรายิ้มกันสวยๆนะจ๊ะ จ้า เอาละยองถูกถอย หนึ่งสองสองสามยิ้ม โอ้โหคนข้างหลังนี่ยิ้มเห็นมาถึงข้างหน้าเลยแววตาเนาะถึงใส่หน้ากากก็เห็นแววตาของความสุขนะคะผู้ใหญ่คะ
ฟันอยู่กับท่อนไฟเลยอ่ะ
โอ้แล้วท่อนไฟเลย ภาพนี้เป็นภาพความประทับใจมั่นใจว่าจะอยู่ในเพจของน้องไรอันนะคะเราติดติดตามน้องได้นะคะแต่ยังไม่จบนะแฟนๆคะ
ยังได้พบกับน้องต่อนะครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวเรายังมีช่วงของน้องไรอันอีกนะคะหนึ่งช่วงนะคะต้องบอกว่าการจัดงานวันนี้เรามีน้องไรอันขอขึ้นเวทีให้กับน้องไรอันค่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ะ